สูแต่ว่าเอาไผ่ซ้อนรถ
แต่ว่าไม่ได้เอาไผ่ซ่อนหรือหยัง
อู้มาตรงตรง
มันยังใหญ่นี่สู
ผมยาวกุ้งกะ
บ่ได้เอากุ้งเอาเกิ้งเนี่ยมาซ่อนรถมี
ก็ไม่แพง
บะหมี่จะมามาหาเรื่องนี่เนอะ
ก็เขามาอู้ให้ฟัง
อ่าว่าละมาฟังกรรมชาวบ้านเออพูดถึงว่าฟังกรรมชาวบ้านเนี่ยมันจะยุ่งคือผิดกันอย่าไปเชื่อ
ก็เจ้าบ้านนะรู้มันหันก่อนเวลามีเรื่องอะหยังอะ อื
แล้วจะเอาใหญ่
ม สตางค์ในกระเป๋าค่ายืดมาหมดละ
โอ้ อย่างอั้นสู
มันมีสตางค์มากแล้วมันนิสัยแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ห้าร้อยเพื่อใจได้ถึงสิ้นเดือนเนอะบริหารเอง มันมีตังค์แล้วมันบึดไปห้ามบึดไปนี่
มันบ่ปอได้กะถึงสิ้นเดือนน่ะ
อ่ะ ก็มันกินเปลืองนะกันมันถึงบะปอถ้ากินบะไปเลี้ยงคนนั้นคนนี้กินคนเดียวอย่างมันจะบะปอตังตึงห้าร้อยโอ้ ซื้อกี่กูหาบกะ ฮะบ้านไม่ได้เจ้าเนี่ย ปอตีปอ เอ้ยชอบแก้ตัว
ช่างใจร้ายเหลือเกิน ตังเอาของเฮาไปหมด
อีป้า
นี่อย่างสอน
ขอตังกำจะไปพอหนัง
ขอ อ่านขอตังบะหมี่บะหมี่บ่มีตัง
มอมีได้ได้กันนี่รู้เนี่ยหมดใจตังกะ
มันมันแม่นก็จริงแต่แม่บังคับป่อเตี้ย คือป่อกินไปสุดเดือนจะเอาตัวใด
สองร้อย
บ่เฮ้อบ่เฮ้อ
อีแม่ อีแม่ฮูกเราว่าแต่ว่าป้าไผ่ซอน
เฮ้ยจะเอาตัวใด
สองร้อยสองร้อยขอสองร้อย เอ๊ะเหมือนจะบปอบ่เฮ้ย อีป้า
นี่อย่างเอามาคืนเหรอ
น้องขอเพิ่มได้ก่อนมันบ่ปออากาศตัวหนังบ่ได้มันก็ร้อยแปดสิบแล้วว่ามันเหมือนจะชาวบ้านมันบ่ปอกินข้าว
จะเอาแหมเท่าใด
แฮมสองร้อย
สอนเอ็นดูปอเตอร์แล้วปอจะเอาไหนมากินปอบ่เฮ้อ
แม่ แม่ใครหูมันก็
โอ้ เดี๋ยวมันจะได้ยินเอาเท่าไหร่
สองร้อยขอแฮมสองร้อย เจ้า ค่ะ
แล้วปอก็เหลือร้อยเดียวเองน่ะ
แม่ จะได้มันกับบบปอจะได้มันบบปอจะได้กับบอกให้บอกให้ป้าอีป้า
ยัง
มันบอกปอมันมันกล้าเดินทางอ่ะ เดินทางไปตัวเมืองมันก็นี่แล้วว่ามันบ่เจ็บปอนะ
แล้วจะยังไง
ก็ก็ก็ขอแฮมร้อย
ก็ถ้าฮื้อปอกับบะหมี่สักบาทแล้วเนี่ยบะฮื้อขอเตอ
อีแม่ แม่ใครหูมันค่ะแม่ใครหูมันก็
ไอ้ยังประเดี๋ยวเนี่ยห้องไอ้ยังห้องติ๊กติ๊กเนี่ย
แม่ใครหูมันก็ว่าแต่ว่าปอไผ่ซ้อนอ่ะ
โห
ไอ้ยัง ฮะ
แม่ใครหูมันก็
เออภายน่ะแม่นแต่แม่นก็ป้อมึงอู้ จุแม่แม่มันก็ฮะ ฮะ
แต่ว่าคนที่นั่งซ้อนจะเตะอ่ะ
ไปว่ามา
คือป้านาน ป่อไปส่งป้อหนานที่วัดป้อหนานมันมันมีรถเครื่องไปป่อก็เลยอาสาไปส่งบ่ได้บ่เจ๊สาวที่ไหนนะป้อหนาน
อืม
ก็แล้วเจ้าบ้านมันมาบอกมันจะบอกว่าผมยาวๆอวบๆขาว
อุ้ยแม่เจอกะอาจจะเอาผ้าขาวมาโผกหัวก็ได้แดดมันฮ้อนเอี้ยเข้าใจก่อน
เออแม่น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 
แดดมันฮ้อนแล้วมันอาจจะยาวอีไง
ๆความเจ้าบ้านนี่ตามมันมาดีกะ
เออ
แม่ตาบ่ดีไง
ลูกศร
อ๋อ
จะไปไหนก็ไปเถอะเนอะ
เออน้องๆไปแอลแล้วเด้อไปพอน้ำแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีค่ะ อันก็ นะ
มันอู้เตะบะเตนะลูก
ตัวจะไปนับได้เกี่ยวคนอื่น
อืม
อ่ะ จบเออเออ
ได้กะ อืม
บะหมี่ละ ตึงแม่ตึงลูก ห้าร้อยก็เสี่ยงกับลูกศร เราจะไปใหญ่ๆนะโอ้ยชีวิตนี่อีลำเหลือเนี่ย